สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมารีแอคก่อนค้นกระเป๋า BillyBabe กับ SosatSeoulsay จ้า <laughs> ตอมอรีแอคคือเอาจริงๆป้าวันนั้นน่ะที่มีการปล่อยคลิปมานะครับผมคำถามที่เกิดในใจคืออ้าวแล้วคลิปก่อนหน้าล่ะไปอยู่ไหน เพราะว่าเรามีโอกาสได้เห็นแวบๆว่าเขามีพูดคุยกันก่อนที่จะนั่งพื้น แต่วันนี้คลิปนั้นได้ออกมาแล้ว คลิปที่เขาเมาส์มอยอะไรไม่รู้ไปเรื่อยไปเรื่อยนะจ๊ะตามแคปชั่นเลยคนไทยไปเรื่อยเมาส์มอยกับเบบก่อนค้นกระเป๋า Keep talking with Babe ของ SosatSeoulsay วันนี้ก็อยากจะมาดูว่า เฮ้ยเขาคุยอะไรกันไปบ้าง มีความสนุกสนานขนาดไหนเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
3, 2, 1.
มาแล้วมาแล้ว
รอก่อนรอก่อน
แล้วบอลออยู่ไหน
บอลอเข้าห้องน้ำอยู
บอลอ่ทำอะไร
อุดจี้อุดจี้
ปารีหรอ อุจี้หรอ
เออถอยรถใหม่
ฮะฮะ
ถอยรถคันใหม่เหรอ
ถอยรถคันใหม่
อืมแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ว้าแล้วฉันยังไม่ได้เคลียร์กระเป๋าอะไรเลยเนี่
บิลลี่ถอยรถอะไรอ่ะ
ไม่เคลียร์จ้า
ย หล่อวันนี้คนกระเป๋ากันเลยเหรอ
เออ
คนกระเป๋าเลย
ว้าย
ทุกคนเขาอยากดูกระเป๋าเธอมาก
จริงมาก
ใช่ทุกคนเขาบอกว่าเขาอยากดูความพูดไปเรื่อยของเธอ
<laughs>
จริงเหรอ
อะไรนะ
อ
หรอ
จืริงเหรอคนขอไปเยอะมากเหรอพวก
ม
แล้วถ้าทำเราไม่ดูนะคะ
เธอเป็นหนึ่งนั้นปะใครขอบ้าง คนที่กำลังดูตอมาอยู่นี้ใครเป็นคนขอไปบ้างคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยตอมาอยากให้รางวัลรางวัลก็คือรักนะขอบคุณมากตอมาอยากดูมากเหมือนกัน
ต้องดูนะ
ถ้าทำแล้วไม่ดูนะคะ
ใช่
เลิกคบกันเลยนะคะ
ขบก่อนแป๊บหนึ่ง งอแป๊บหนึ่งขออีกแป๊บหนึ่ง
ดูไม่ดู
ดูต้องดู
แล้วเธอมีอะไรใหม่หรอเธอมีโปรเจกต์อะไรหรอ
โปรเจกต์เหรอช่วงนี้ก็มีเรียลิตี้ที่แบบ on ใน YouTube ก็เป็น
อะไรอ่ะ
vlog นั่นแหละ
อ๋อ
เป็น vlog ที่แบบว่าเบื้องหลังการทำงานแบบต่างๆอะไรอย่างนี้
ฮะแล้วแกทำอะไรอ่ะ
ก็ใช้ชีวิตกันเวลาไป fan meet ต่างประเทศก็อัดมาให้แบบว่า
เออ
อ่า
ทุกคนได้ดู ก็จะเห็นแบบว่าเรื่องราวแบบว่า ใดๆ ของทั้งคู่อะไรอย่างนี้
การตื่นนอนมาพร้อมกัน
อะไรอย่างนี้ความฝันดีกันอะไรอย่างนี้
ฉันมาก่อนใครฉันรักบิลลี่มาก่อน
<laughs> เฮ้เขาพูดเดียวกับสไปซ์เลยปะ
ฉันร
ทุกคนเจอมาก่อนแต่ทำไมต้องเป็นเธอยายเบฟเนี่ย
ักบิลลี่มาก่อนเลย
ไม่ได้ว่าอะไร
เธอรู้ปะว่าฉันรักบิลลี่มาก่อน
รู้ทราบฉันเห็นแล้ว
โอเค เธอ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราต้องถามบิลลี่ว่า
ว่า
ถ้าให้บิลลี่เลือกระหว่างฉันกับเธอบิลลี่จะเลือกใคร
ว่าเป็นคำตอบแบบ
เดี๋ยวเราแกล้งๆเลยบอกว่าเรายังไม่ได้อัดแล้วพอบิลลี่เข้ามาเราถามเลย
ได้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 โอเคโอเคโอเค
เรามาดู react กันแบบจริงๆว่าบิลลี่มันจะเลือกใคร
เนาะเนาะ เนาะ
บิลลี่มันเลือกฉันอยู่แล้ว
อืม หรอ ดูที่เขาชอบคนผมสั้นนะ
แกมัน
เว้ย
เฮ้ย
<laughs>
ตัดได้เลยครับ
หรอ
ใช่ครับ
แต่ถ้าบิลลี่บอกชอบคนผมยาวอะ
ฉันก็ตอบผม
ฉันก็ต่อได้เลยครับ
ฉันก็ต่อได้ยาวเลย
ฉันก็ต่อได้เหมือนกันครับ
เธอก็ต่อได้ เธอตอบไม่ได้ค่ะ
ไปเรื่อย
เธอไม่มีที่ให้ ใส่กาวค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ก็
เธอไม่มีที่ให้ใส่กาวแล้วค่ะ
ออกมาเป็นลอนกิกี้ไง โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่บอกเลย ของ Idol Factory
ลางสังหรณ์หรอ
ลังสังหาร
แกมันจะมีอะไรยิ่งใหญ่กว่าพญาครุฑกับพญานาคอีกหรอบนโลกใบเนี้ย
มีจ้ะบอกเลยว่าฉันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อ้าวเธอ
ในโปรเจกต์นี้
จริงปะเนี่ย
ใช่บอกเลยว่าโปรเจกต์ต่อไปของ
เธอเล่นเป็นอะไรอ่ะ
บ้าน Idol Fact เนี่ยอุ๊ยยังพูดไม่ได้สิ
เธอพูดไปเรื่อยหรือเปล่า
ไม่ได้พูดไปเรื่อย
อ๋อเหรอมันมีจริงเหรอจ๊ะ
มันมีจริงๆมันมีจริงๆเห็นไหมทีมงานพยักหน้ากันมันก็จะได้รู้ภายในอีกแบบ
5
4
สี่สาม
3 2ประมาณ2 ปี
3 2 2 ปี
ใช่
2 ปีก็คือ BillyBabe หมดสัญญา
ยังอยู่ ยังอยู่ ไม่ถึง
ไม่ถึงคือสัญญาไม่ถึง2
ก็ภายในแบบ
ปี
ไม่ใช่หมายถึงว่าสิ้นปีนี้สิ้นปีหน้านี่แหละได้ดู
สิ้นปีนี้หมดสัญญา อ๋อได้ดู
หมดสัญญาเดี๋ยว
เหรอ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเธอเล่าได้ไหม
ไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้ห่านนะทุกคนห่าน
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเชือดเฉือน
เธอเล่นเป็นเชฟเหรอ
ไม่ แกก็พูดไปเรื่อย
เสือนเนื้อเสือนหมู
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เล่นเป็นเชฟ
แกเล่นเป็นอะไร
ฉันเป็นเล่นเป็นนี่ไงก็เชือดเฉือนเหมือนกัน
อะไร
แล้วเอาไปทำก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เธอเป็นแบบแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เชือดก่อนชิม
เสือก่อนชิม
ไม่ใช่
อ้าว
ก็เชือดเฉือนทางอารมณ์บอกเลยว่าแบบ
เสื้อเสือนทางอารมณ์
ดราม่าจัดเต็ม
เนี่ยน่ะเหรอนบนภา
ทำไมล่ะ
เขาไม่ได้พูดอย่างนี้
แล้วแกเล่นเอาตัวเด่นอ่ะแกเอาตัวเด่นไปอ่ะแล้วก็ส่งมาอย่างเงี้
ส่งส่ง
เธอเป็นนบนภานะ
ย
ฉันจะเอาใบนี้ใบนี้ใบนี้แหละใบนี้เมื่อไหร่บิลลี่มา
นั่นน่ะสิ
บิลลี่ปลี่นานมาก
เอ๊ะฉันจะเอาใบนี้ได้อยู่
ฉันจะเอาใบนี้อ่ะมาสิเธอเล่นสิ
ก็แกก็เลือกก่อนไง
อะไร
แกเป็นเด่นไงคุณเด่นไงใช่ไหม
ฉันเป็นใคร
เป็นคุณเด่นไงเอาใบนี้ใบนี้แกก็เลือกก่อน
อ๋อฉัน
ไปเรื่อยอะไรเนี่ย
เหมือนว่า เหมือนว่า แล้วหยิบขึ้นดูแล้วอุ้ยมันแพงอ่ะ
เลือกก่อนแล้วก็วางเออ
น้องคะ ฉันเอาใบนี้ค่ะ
พนักงานไม่พูดอะ พนักงานเล่นหน่อย
น้องคะฉันเอาใบนี้ค่ะ
สมมติว่าพนักงานตอบบทแล้ว
ตอบหมดแล้ว
<laughs> อย่าส่งคนนี้เป็นใคร
จบไปเนี่ย ได้ใช้ไหมเนี่ย
แต่ฉันหยิบมันมาก่อน เห็นไหมล่ะ
เออ ทานโทษนะคะ
ทานโทษทำไม
โอ๊ย
เธอทำไม
อะไรเนี่ย
กระเป๋าใบนี้มันวางอยู่ตรงนี้
เฮ้ยจำแม่นมากแกจำแม่นมาก
ถ้ามันไปอยู่ในมือคุณอ่ะ
เฮ้ยจำแม่นมาก
ก็ว่าไปอย่าง
อ่าอ่า
แล้วอะไรต่อ แกจำหมดไม่ได้อ่ะ
แกก็เลยบอกว่าเอาใบนี้ใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนี้ด้วย
ฉันจะเอาใบนี้ใบนี้ใบนี้รวมทั้งใบนี้ด้วยบอกให้คุณมนไปส่งฉันที่บ้าน
เอ้ยนี่ อ่า
คุณมน เธอเขาชอบละเขาเลื่อนเลยเก้าอี้มาดูละใช่ปะ
อืม ชอบเหรอ เรื่อง
FT แล้วเก้าอี้มาดู ว้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบิลลี่มาแล้วบิลลี่มาแล้ว
ยังไม่ได้อัดยังไม่ได้อัด รออยู่เมาส์รออยู่เดี๋ยวก่อนมานี่ก่อน
เออ
แกมานี่ก่อน
เออหึงเหรอ
บิลลี่มาเร็วๆฉันมีคำถาม
มาเร็วแล้ว อยู่ตรงนั้นนี่ไอ้ให้เข้ากล้องหน่อยแล้ว
ไหนบอกเดี๋ยวเมื่อกี้บอกไม่ได้อัดแต่ให้เข้ากล้องคืออะไรวะ คืออะไรไม่ได้อัดแต่ให้เข้ากล้อง
อ่ะเร็วๆมาดู
ฉันมีคำถามเร็วๆ
มาดู เร็วๆมาแล้ว
อุ้ยเรามาแกแบบสผมร่วงจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่ะไม่อย่าเพิ่งนั่งดู ใครสวยกว่ากันเลือก
มั่นใจอยู่แล้ว
เขาก็พูดว่าอะไรนะพูดชัด
เบฟเบฟ
เอ้ย
เห็นไหมล่ะ
บิลลี่มาเลือกฉันอยู่แล้ว
บอกแล้วเขาชอบคนผมสั้นไปตัดผม
ผมยาว
ผมยาวไป
ผมยาวไป
ตลกมากแกแต่ตอนต้นเขาเดินเข้ามาแล้วเขากอดฉันค่ะ
หรอ
ย้อนฟุต
แกไปดูเต้าหู้มูมูค่ะ
อ่า
เดี๋ยวต้องไปดูหน่อย
เต้าหู้มู เต้าหู้มูอะไร
วันนี้ชอบไหมชอบไหม
วีสอง
ชอบมาก
เอาใจแฟนเพราะว่า
อ่า
เอาใจเลยนะคิดว่าอะไรนะ
เอาใจเต้าหู้
อ่า
น้องปอเก่งเนี่ยเก่งมากน้องปอน้องปอน้องปอ
อ่า
นี่แหละนี่แหละ
อยู่นี่จ้าคนสวยมานั่งก่อนเร็วๆ
นั่งยังไงเนี่ย
แกนั่งกับฉันก็ได้แล้วก็ให้ผู้ชายเขานั่งคนเดียว
หรือจะให้เขานั่งตรงกลางไหม
เขาจะได้มองเราทั้งสองคนพร้อมกัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวสายตาเขาหันมาทางฉันตลอด
กระเป๋าฉันตลกแน่เลยอ่ะเอาไปเคลียร์ก่อนได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ
นี่บิลลี่นั่งคนเดียวตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่
บิลลี่ปิดไมค์สิคะ
ขนาดไปเรื่อยยังกดกระดิ่งได้อะ
ติดไปเลยติดตรงปาก
จบแล้วเหรอ
นี้เลยเหรอ
เลย
ติดตรงปากได้ไหม
เว้ยจบแล้ว
ปากแกค่ะ
ปากแกได้ไหมอุ้ยแกน่ารักแกเรียกกันว่าแกแกกับอะไร
เนี่ยเหรอ
แกกับแก
แก
แกกับฉัน
แกกับฉันเหรอโอเคน่ารักมาก
เป็นตรงนี้เหรอ
อุ้ยเราอบอุ่นเนาะ
เราอุ่นมากแกบิลลี่นั่งคนเดียวครึ่งตัว
รู้ข้างนี้
เออ
บิลลี่นั่งคนเดียวครึ่งตัว
แล้วเมื่อกี้เทปเมื่อกี้เขานั่งกันยังไง
เมื่อกี้นั่งด้วยกันแต่ว่ามีพื้นที่ว่างด้วย
เขาตัวเล็กไงสาว
เห็นไหม
โอ้โห
แล้วฉันตัวใหญ่ตรงไหนฉันสองคนตัวใหญ่
โอ้
ตัวใหญ่ตรงไหน
ตรงไหน พูด
แกนั่งบนขอบได้ไหมบิลลี่
ตอนนี้มีปัญหากันติดตรงนี้อันไหนมันดีกว่ากัน
แกดู <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแกไปเรื่อยเวอร์อะไรก็ไม่รู้ต่อบทโอ้โหแกเหมือนอวดกันว่าใครต่อบทได้ชนะ เหมือนประหนึ่งว่าฉันเล่นเรื่องนี้ได้ฉันชนะ feel นั้นสนุกมากบอกเลยว่าแก ยายเบบอะถ้าไปอยู่กับใครก็ช่างเรารู้สึกว่าทุกคนน่ะจะกำแพงน้ำแข็งทลายลงหมด ยายเบบสามารถ break the ice ทุกคนได้ทุกคนก็เลยสามารถได้เห็นตัวบิลลี่ในเวอร์ชั่นที่ควรเห็นในเวอร์ชั่นที่เป็นกันเองตลกปกฮาทั้งที่แบบว่าเมื่อก่อนอาจจะมีติด glam บ้างแต่เดี๋ยวนี้เป็นติด glam แบบตลกแล้วก็เป็นตัวเองบอกเลยว่านี่เป็นเบื้องหลังที่หายากที่อยากให้ทุกคนได้รู้จากตัวน้องๆว่าจริงๆแล้วน้องเป็นคนที่น่ารัก friendly ขนาดไหนก็ขอขอบคุณช่องโซซาเซที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เอามาบอกว่าเบฟกับบิลลี่น่ารักกันขนาดไหนนะครับผมสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบการ react ตอมอรีแอคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปแล้ว อันยัง